สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน บ่ายนี้นะครับเวลาบ่ายสามโมงพลาดไม่ได้ครับทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ของเรานะครับจะลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในรอบรองชนะเลิศ พบกับทีมชาติเวียดนามครับ ที่สนามมานาฮานสเตเดียมนะครับถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube ของช้างศึกฟุตบอลไทยแล้วก็ เอฟ เอ Thailand ติดตามรับชมกันได้ครับคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่ อ่าน่าจะสนุกนะครับเพราะว่าเวียดนามเอง ดูสไตล์การเล่นที่ผ่านมาใน อารอบที่แล้วนะครับ เขามีการเล่นที่ค่อนข้างจะรวดเร็วและดุดัน ทำ ผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับครั้งนี้นะครับมาเจอกับทีมชาติไทยในรุ่นนี้เนี่ยรุ่นเล็กเราเนี่ย มันก็จะเป็นการแข่งขันกันในลักษณะก่อนนะครับที่จะมี เอ เอฟ เอฟ ปลายปีอันนี้คือ เอ เอฟ เอฟ ในรุ่นเล็กครับ ว่า ในย่านอาเซียนจะเป็นอย่างไรบ้างโดยมีตัวแปรนะครับก็คือทีมชาติออสเตรเลียนะครับที่เข้ามาร่วมทำการแข่งขันครั้งนี้ด้วย ซึ่งเป็นทีมมาตรฐานสูงในระดับเอเชียนะครับ ออสเตรเลียเนี่ยอยู่ในระดับสี่ของเอเชียครับครั้งนี้นะครับออสเตรเลียได้ส่งทีม ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ของเขามาร่วมทำการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วย โดยออสเตรเลียก็หลุดเข้ามาในรอบรองเหมือนกันครับจะแข่งพร้อมกันในวันเดียวกันนะฮะแต่ไม่พร้อมกันนะครับ แข่งในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพบกับเจ้าภาพครับ ก็คือทีมชาติอินโดนีเซียนะครับการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ทางอินโดนีเซียเองนี่ซึ่งเป็นเจ้าภาพเนี่ย นะครับก็ก็ทำอะไรหลายอย่างแหละครับที่เราเห็นเห็นกันอยู่ รวมทั้งการแข่งขันที่อินโดนีเซียจะได้ทำการแข่งขันในเวลาทุ่มครึ่งตลอดนะครับโดยที่ทีมอย่างออสเตรเลียหรือทีมชาติไทยเนี่ยจะทำการแข่งขันในเวลาบ่ายสามโมงเป็นประจำเหมือนกัน นะครับซึ่งภูมิภาคบ้านเราเนี่ยในช่วงหัวค่ำเนี่ยมันกินแรงฮะเหงื่อมันออกเยอะเพราะมันร้อน เล่นกลางแดด นะครับแล้วก็เขาเองก็ได้มีเวลาพักนะเจ้าภาพเขาได้พักสามวันแต่ในทัวร์นาเมนต์นี้จัดโปรแกรมโปรแกรมการแข่งขันเนี่ย พักวันเดียวครับ รอบที่แล้วเนี่ยแข่งเมื่อวานก่อนเนี่ยวันนี้แข่งอีกแล้วครับ นะครับส่วน อรอบชิงชนะเลิศเนี่ยแข่งกันวันนี้นะครับวันที่หนึ่ง รอบชิงชนะเลิศจะระเบิดขึ้นทันทีครับในวันที่สาม ก็คือ มีเวลาแข่งนะครับ มีเวลาพักแค่หนึ่งวันนะครับแต่คงไม่มีผลกระทบอะไรมากครับเพราะว่านักเตะในรุ่นนี้ของเราเนี่ย ยังเป็นรุ่นเล็กนะครับร่างกายน่าจะฟื้นตัวได้เร็ว นะครับที่น่าจับตามองทีมชาติไทยของเรานะครับก็จะมีนักเตะ เราเตะด้วยหัวใจจริงครับทีมนี้นะครับเพราะว่าการเซตระบบต่างๆมีการเปลี่ยนโค้ชกัน บ่อยครับทีมนี้ทำให้ระบบทีมเนี่ยค่อนข้างที่ยังไม่ค่อยลงตัวนัก นะครับนักเตะของเราเนี่ยมี passion ในการเล่นที่ค่อนข้างที่จะ ใช้หัวใจ หัวใจของน้องๆ ในการเล่นก็ถือว่าเป็นคุณภาพนะครับเป็นคุณภาพของนักเตะเราในรุ่นนี้ซึ่ง ส่งต่อมาจากในระดับฟุตบอลโรงเรียน นะครับขึ้นมาสู่ อะคาเดมี่และสู่ระดับทีมชาติเนี่ย ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด เนี่ย ถือว่าพื้นฐานมาแบบ แบบสดๆนะไม่มีการปรับแต่งอะไรมาก อันนี้นี่นี่คือจิตวิญญาณของเด็กจริงๆนะครับ อย่างวันนี้นะครับที่เพจช้างศึกฟุตบอลไทยก็เรื่องราวของเจ้าหนูหัวฟูนะครับปรเมศละอองดีมาลงนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาและทัศนคติของปรเมศนะครับซึ่ง น้องปั๊บเนี่ยปรเมศละอองดีเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีจิตใจที่สู้ครับสู้แล้วก็มีฝีเท้า ชั้นเชิงบอลที่ยอดเยี่ยมในเด็กรุ่นเดียวกันถึงแม้ตัวเขาจะตัวไม่โตนะครับแต่วิธีคิดของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีครับทัศนคติดีเยี่ยมเราก็รอติดตามดูอนาคตนะครับของ น้องปั๊บนะครับปรเมศละอองดีว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้มีการถ่ายทอดสดเนี่ยทำให้แฟนบอลทั่วประเทศเนี่ยได้รู้จักนักเตะอย่างปรเมศนะครับได้รู้จักนักเตะอย่างจอมพล ซึ่งอนาคตนะครับถ้าเขารักษาเนื้อรักษาตัวดีๆแล้วก็ตั้งอกตั้งใจในการก้าวเดินไปอีกสัก เจ็ดแปด ปีเนี่ยนักเตะเหล่านี้จะกลายเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่เราอย่างแน่นอนครับ เรามีโอกาสได้ไปสัมผัสฟุตบอลโลกในอนาคตค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูง นะครับสำหรับทีมชาติเวียดนามที่เราจะเจอนี้นะครับ ตอนนี้นะครับทางอินโดนีเซียได้ประกาศออกมาแล้วครับว่าในรอบนี้สองแมตช์ที่เหลือเนี่ย นะครับ ก็จะมีการใช้ วี เอ อาร์ ในการตัดสินซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะ วี เอ อาร์ เนี่ยจะทำให้ทีมที่ เล่นในเกมเนี่ย รู้สึกอุ่นใจนะครับและทำให้ปรามทีมที่เล่นค่อนข้างที่จะแรง หรือว่าเล่นค่อนข้างจะตุกติกในสนามเนี่ยเกิดความระมัดระวังมากขึ้น การพบกับเวียดนามใน บ่ายวันนี้นะครับเราจะเห็นทีมเวียดนามเนี่ยที่มีการเล่นที่ค่อนข้างจะดุดัน จุดเด่นของเวียดนามคือการเข้าทำประตูนะ นะครับแล้วก็ลูกต่อบอลที่รวดเร็ว เขาเล่นบอลตามพื้นนี่น่ากลัวมากครับสำหรับเวียดนามแล้วก็ นักเตะของทีมชาติเวียดนามเนี่ยเขามี แรงกระตุ้นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำประตู นะครับเขาเด่นเรื่องนี้ตั้งแต่รุ่นเล็กๆครับ รุ่นเล็กๆของเวียดนามเนี่ยถ้า ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด จะเป็นแบบนี้เลยครับในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะมีพลังมีไฟมากในการเล่นของเด็กในวัยนี้ของทีมชาติเวียดนามเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยเราต้องระวังตัวให้ดีแต่รูปแบบการเล่นหรือรูปแบบเกมเนี่ยที่ผมพูดในต้นรายการก็คือทีมชาติไทยของเราเนี่ย นะครับมีการโค้ชมีการ วางแท็กติกค่อนข้างที่จะฉุกละหุกเพราะว่าทีมนี้นะครับมีการเปลี่ยนโค้ชนะครับก่อนที่จะมาแข่งขันการทำทีมก็ต่อเนื่องครับแต่มันมีการปรับเปลี่ยนมันทำให้โค้ชที่เข้ามารับตำแหน่ง นะครับ ทำให้เป็นสิ่งที่ยากนะครับในการที่จะ วางแท็กติกต่างๆที่เป็นรูปแบบมาตรฐานให้กับนักเตะได้ ดังนั้นเนี่ย นะครับเราจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง การทำประตูความรวดเร็วของทางเวียดนามพละกำลังเขาเนี่ยน่าจะเหนือกว่าเราอยู่แล้วครับเพราะว่าเด็กเวียดนามส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะมีพละกำลังในการวิ่งค่อนข้างจะสูง นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องต้านทานการบุกเขาให้ดีและอย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วคือ ทีมเวียดนามถ้าเกิดเราเจาะประตูเขาได้หรือขึ้นนำเขาได้เนี่ยเราจะสามคือเราต้องกดเขาอะนะครับจะไปเล่นดอนให้เขาไม่ได้เลยเราต้องกดเขา กดเขาด้วยอะไรครับในเมื่อผมบอกว่าเขามีพละกำลังน่าจะดีกว่าเราเนี่ย กดเขาในชั้นเชิงบอลครับ เพราะว่าเวียดนามจริงๆแล้วที่ผ่านมาแข่งกันมาตลอดเนี่ย นะครับแนวทางบอลเวียดนามเนี่ยจะแพ้ทางทีมไทยมาตลอด นะครับในระดับสูงนะ ที่พูดถึงในระดับสูงก็เพราะว่าเกมที่จะตัดสินจริงๆเหมือนเหมือนเราแข่งในอาเซียนเนี่ยเราเตะกันน่ากลัวนะแต่พอออกไปไปนอกย่านอาเซียนไปในระดับเอเชียแล้วเนี่ยเราจะโดนทีมระดับกลางๆหรือระดับสูงของเอเชียนี่กดเลยครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าชั้นเชิงบอลระดับสูงมันไม่จำเป็นจะต้อง มุทะลุดุดันขนาดนั้น แต่ในการเล่น ในการวางแท็กติกต่างๆในการใช้ skill ทักษะต่างๆในการเล่น นะครับแผนการเล่นต่างๆความสามารถเฉพาะตัวต่างๆเนี่ยมันสามารถกดทีมที่ดุดันแบบนี้ได้เหมือนกัน นะครับจะเห็นได้จากนักเตะบราซิลหรือนักเตะ ทีมชาติได้หลายชาติเนี่ย เขาไม่ได้มีพละกำลังอะไรมากมายแต่เขาสามารถชนะขาดเหนือทีมชาติเกาหลีซึ่งมีพละกำลังสูงได้ นะครับอันนั้นอันนั้นเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์นะครับว่าการเล่นที่ดุดันและใช้พละกำลังเนี่ยไม่แน่เสมอไปครับว่าจะเหนือกว่าชั้นเชิงการเล่นที่ใช้ skill ทักษะที่ชั้นสูงและมีการวางแผนที่ดีเยี่ยมจากโค้ชเนี่ยตัวนี้ต่างหากครับที่เป็นสิ่งที่ ยั่งยืนในความ รุ่งเรืองหรือว่าความสำเร็จของทีมชาตินั้นๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นฟุตบอลเนี่ยนะฮะตอนนี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ย นะครับกำลังพัฒนาไปสู่จุดที่ได้มาตรฐานแล้วก็ทางด้านฟิตเนสและเรื่องพละกำลังเราก็ไม่ได้ลืมนะ แต่ทำให้มันอยู่ในระดับมาตรฐาน เราแต่สิ่งที่ที่เราลืมไม่ได้นะครับก็คือ skill ทักษะแท็กติกนะครับวิธีการคิดทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับเกมกีฬาตรงนี้แหละครับมันจะปลูกฝังทำให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยก้าวไปสู่ระดับเอเชีย หรือในระดับโลกได้อย่างถาวร สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับนักเตะชุด ยู สิบเจ็ด ชุดนี้แน่นอนครับขอให้น้องๆนะครับน้องปรเมศน้องจอมพล และหลายๆคนนี่รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี นะครับคือเราคิดในคิดแบบโรนัลโดเลยครับต้องรู้ว่าตัวเราเล็กเนี่ยเราต้องปรับปรุงพัฒนาอย่างไรเราต้องมีความมุ่งมั่นมี passion ที่หนักแน่น เราจะต้องคิดแล้วแหละ โอเคนะเราเล่นฟุตบอลมาเนี่ยเราเช็คหัวใจเราแล้วว่าเรารักฟุตบอลแบบจริงไหมอนาคตนะครับของนักเตะนักเตะเนี่ยสามารถมอบอนาคตให้เราได้อย่างงดงาม แน่นอนครับงดงามแน่นอนถ้าเราจริงจัง ตั้งใจในเมื่อก้าวเดินมาถึงระดับทีมชาติขนาดนี้แล้วเนี่ย นะครับจะต้องไม่ถอยหลังกลับและจะต้องปรับปรุงพัฒนาเหมือนกับอิชิพูดนะครับต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆให้เหนือกว่าคนอื่นให้ได้ ไม่เกี่ยวกับรูปร่างเล็กครับไม่เกี่ยวกับรูปร่างเป็นอย่างไร แต่อาหารโภชนาการกล้ามเนื้อความรับผิดชอบต่อตัวเอง นะครับความรับผิดชอบต่อตัวเองความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ตรงนี้แหละครับมันจะทำให้นักเตะในระดับเยาวชนเหล่านี้เนี่ย ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงในระยะเวลา เจ็ดแปด ปีก่อนจะมาเหยียบพื้นที่ทีมชาติชุดใหญ่ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยต้องปลูกฝังนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์เคยพูดไว้คือผมเคยได้ยินนะ ท่านบอกว่าเด็กอายุประมาณเนี่ยยูสิบหก ยูสิบเจ็ดเนี่ยเป็นช่วงที่อันตรายมาก เพราะมันจะเป็นช่วงที่คบเพื่อนเป็นช่วงที่มีอะไรมาล่อมา อ่าอยู่ในสภาวะแวดล้อมวัยรุ่นนะครับ กำลังอยากเรียนรู้โลกตรงนี้เองเนี่ยจุดก้ำกึ่งระหว่างการมีอนาคตหรือไม่มีอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กตัดสินใจยากเพราะฉะนั้นเด็กรุ่น สิบหก สิบเจ็ด ปีเนี่ยจะต้องอ่าสร้าง passion หรือสร้างทัศนคติที่ดีมากๆนะครับให้กับเขา ถ้าไม่งั้นก็ไม่สามารถจะควบคุมเขาได้ก็จะทำให้เราเสียโอกาสเสียนักเตะเสียอนาคตนักเตะดีๆไปนะครับ ท่านเนวินเคยพูดเรื่องนี้ไว้ ก็เป็นความจริงครับดังนั้นเนี่ยครอบครัวฟุตบอลเราเนี่ยการให้ทัศนคติมันต้องให้ตั้งแต่อยู่อนุบาลแล้วครับเกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วความรักต่อฟุตบอลให้มาเป็น step step ครับเด็กอายุห้าขวบก็ให้ความให้เขารักฟุตบอลให้เขารักในเกมกีฬาประเภทนี้มีทัศนคติดี นะครับไม่รู้สึกแย่เวลาเข้าใกล้ลูกฟุตบอลหรือดูเกมฟุตบอลเนี่ย เด็กอายุเล็กๆพอโตขึ้นมาหน่อยอายุเก้าขวบสิบสามขวบ นะครับก็ให้เขาเริ่มเรียนรู้ในการเล่น พอถึงอายุ สิบห้า สิบหก ปีแบบนี้เนี่ย นะครับทัศนคติต่ออนาคต นะครับเราต้องบอกครับว่าเขามีความสามารถอย่างไรแล้วเขาไปได้ในเวนี้อนาคตจะเป็นอย่างไรตรงนี้ทำให้เขามองเห็นภาพพจน์ และทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจขึ้นให้ได้ครับในการพัฒนาตัวเอง ตรงนี้ครับมันเป็น step step ของมันมาในแต่ละช่วงอายุนะครับ เรื่องนี้เนี่ย Japan Way เขาเขียนไว้ละเอียดมาก ถึงวิธีคิดที่จะมอบให้เด็กในรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นวิธีคิดของกองหน้าวิธีคิดของผู้รักษาประตูวิธีคิดของมิดฟิลด์ เขามีละเอียดมากซึ่ง มันก็ไม่เชิงเป็นจิตวิทยาหรอกแต่มันคือความจริงความจริงที่ต้องก้าวไปเพื่อจุดมุ่งหมายสูงสุดและผลสำเร็จดีที่สุด อันนี้เป็นสิ่งที่เขาประเมินแล้วที่เขาถ่ายทอดมาลงในตำรา Japan Way สิ่งเหล่านี้แหละครับไม่ใช่โค้ชเราจะวางแค่แท็กติกเก่งนะ ไม่ใช่โค้ชเราจะแค่โค้ชเก่งทำเกมในทัวร์นาเมนต์เก่งแต่โค้ชต้องมีคำพูดและมีทัศนคติในเรื่องแบบนี้เนี่ยที่หนักแน่นด้วยว่าเด็กประมาณนี้เนี่ย เราจะต้องให้ความเป็นครูอ่ะ นะครับสิ่งที่เจแปนเวมอบให้มันเหมือนความเป็นครูครับ คำว่าครูก็หมายความว่าการให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องในการสร้างอนาคตของเด็กๆตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทย ตอนนี้นักเตะนะครับอย่างเจ้าปั๊บปรเมศเนี่ยอย่าง นักเตะอย่างจอมพลหรือหลายๆคนที่อยู่ในทีม ยู สิบเจ็ด เนี่ย นะครับเราต้องติดตามให้กำลังใจน้องๆเขาครับ ขอบคุณมาดามแป้งที่ถ่ายทอดสดให้เราชมทำให้เราได้เห็น นะครับพัฒนาการได้เห็นแง่มุมต่างๆในการแข่งในการเล่นของเด็ก ทำให้เราได้เห็นหัวใจของเด็กในรุ่นนี้นะครับนักเตะในรุ่นนี้ได้รู้จักน้องๆนะครับ ทำให้เรารู้ว่านักเตะรุ่นนี้เนี่ยเขามีกำลังใจมี passion ที่ยอดเยี่ยม นะครับมีหัวใจที่เป็นช้างศึกน้อยสืบทอดดีเอ็นเอมาอย่างของจริงเลยครับชนะที่ผ่านมาเสมอที่ผ่านมาเสมอออสเตรเลียชนะมาเลมาเนี่ย ชนะมาด้วยหัวใจนะครับ แผนการเล่นหรือว่ารูปแบบฟุตบอลเป็นอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนคนผมคิดว่าประมาณแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทีมนี้ที่ชนะมาได้นะ ทีมนี้ไม่ได้มีการเล่นที่หลากหลายหรือมีแท็กติกชั้นสูงอะไรมากมาย แต่เขาชนะมาด้วยหัวใจจริงๆนะครับแต่ต่อไปนี้นะครับเย็นนี้เนี่ยบ่ายบ่ายสามโมงอาจจะใช้หัวใจในการบทขยี้กับเวียดนามได้แต่ในเกมสุดท้ายถ้าเราผ่านไปได้นะครับถ้าเราไปเจอออสเตรเลียเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องใช้ระบบโค้ชและชั้นเชิงฟุตบอลชั้นสูงแล้วล่ะครับ จะไปใช้หัวใจอย่างเดียวชนะทีมชาติออสเตรเลียไม่ได้นะครับ ต้องรู้เลยนะครับว่า ทั้งโค้ชเขาทั้งนักเตะเขาเนี่ยเข้ามาในมาตรฐานระดับไหน นะครับก็รอดูครับว่าเย็นนี้เนี่ยผมบอกว่าอินโดนีเซียถึงแม้จะเป็นเจ้าภาพแต่โอกาสจะแพ้ออสเตรเลียมีสูง นะครับว่าจะจริงไหมว่านักเตะที่ใช้พละกำลังกับนักเตะที่มีชั้นเชิง นะครับในระดับโลกในระดับท็อปเอเชียเนี่ย มันย่อมเหนือกว่ากันอยู่แล้วครับจะไปใช้พละกำลังใช้ความดุดันในชนะทีมระดับ สูงขึ้นไปเนี่ยมันยากนอกจากโค้ชเราจะเก่ง หรือมีการวางแผนในระดับสูงขึ้นไปในระดับหนึ่งอ่ะมันถึงจะสามารถต่อกรและชนะเขาได้ แต่ก็ไม่แน่ครับด้วยเหตุผลสองประการนะที่อินโดนีเซียอาจจะชนะทีมชาติออสเตรเลียได้คือหนึ่งเป็นเจ้าภาพครับ ด้วยความได้เปรียบทางด้านเสียงเชียร์ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่อินโดนีเซียสร้างขึ้นนะ เวลาพักผ่อนก็เยอะกว่า นะครับข้อที่สองก็คือทีมชาติออสเตรเลียยังเป็นเสือน้อยครับ ยังมีจุดบกพร่องอยู่เยอะ อาจจะโดนบทอัดจากทีมอินโดนีเซียก็ได้ ตรงนี้เนี่ยโอกาสที่ออสเตรเลียจะแพ้มันจะมีโอกาสตรงนี้ แต่โดยฟอร์มนะโดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ทีมเกรดอย่างอินโดนีเซียเนี่ยจะ ไม่สามารถเอาชนะทีมออสเตรเลียได้ครับถ้ามันเป็นไปตามนั้นก็แสดงว่าโค้ชของออสเตรเลียในรัดกุมมาก ในการที่จะแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับทีมเขาได้ นะครับดังนั้นออสเตรเลียเนี่ยจึงมีโอกาสมากกว่าอินโดนีเซียเล็กน้อย ซึ่งมีเพื่อนชาวเวียดนามต้องขอบพระคุณนะครับเพื่อนชาวเวียดนามได้มาคอมเมนต์ในรายการผมเมื่อคลิปที่แล้ว บอกว่าตามสายตาเขาเนี่ย อินโดนีเซียน่าจะเอาชนะออสเตรเลียได้แล้วก็ไปยืนรอ คู่ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามเนี่ยจะไปเจอกับอินโดนีเซียในรอบชิง นะครับอันนั้นก็เป็นมุมมองของเพื่อนบ้านนะครับของเพื่อนเราขอบพระคุณมากครับที่มาแสดงทัศนะ แต่สำหรับผมนะผมคิดว่าออสเตรเลียจะชนะครับคืนนี้รอติดตามชมแล้วก็ส่วนทีมชาติไทยกับทีม ชาติเวียดนามเนี่ย ผมบอกไปเลยครับว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่รู้ใครจะชนะใคร นะครับ เย็นนี้ฝากไว้กับหัวใจน้องอย่างปรเมศนะครับน้องอย่างจอมพลเลยแหละและน้องนักเตะทุกคนนะฮะในทีมชาติ ไทยชุด ยู สิบเจ็ด เนี่ย ต้องฝากไว้ที่หัวใจน้องๆเลยแหละ นะครับส่วนโค้ชเนี่ยฮึกเหิมเลยครับเพราะว่าเล่นเล่นเย็นนี้เนี่ยต้องใช้พละกำลังแล้วครับใช้ความดุดันบทบทเวียดนามแล้วครับ ส่วนแผนการเล่นเนี่ยก็อยู่ในระดับพอประมาณนะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวียดนามเขาจะมาเร็วมาแรง มาดุดันมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเด็กเราอ่อนเด็กเรา ยืนทรงไม่ดีเนี่ย จะเรียบร้อยทันทีครับแต่โอกาสที่ไทยจะชนะเขามีไหมมีครับเพราะว่าถ้าเราถ้าเราใช้พละกำลังหรือว่าการเล่นที่รวดเร็วมากพอที่จะกดเขาได้ยิงประตูเขาได้แล้วเนี่ยเวียดนามจะยุบครับ อันนี้ผมบอกไว้เลยถ้าเวียดนามโดนเวียดนามจะยุบ ดูตัวอย่างทีมชาติมาเลคล้ายๆกันครับพอโดนพอโดนเขาแล้วจะยุบ แต่ถ้าไม่โดนเนี่ยเราจะโดนบทเข้าบทอย่างหนักเลย เพราะฉะนั้นเกมในบ่ายสามโมงนี้นะครับน่าดูอย่างยิ่งครับมันจะเป็นเกมแลกหมัด นะครับมันจะเป็นเกมแลกหมัด บางท่านอาจจะมองว่าจะมีการอุดการตั้งรับการระมัดระวังใครระมัดระวังในเกมนี้แพ้ครับ ผมบอกแค่นี้แหละ นะครับนี่เป็นเกมในอาเซียนครับไม่ใช่เกมระดับเอเชียเหมือนที่เราเห็นทีมชาติไทยที่อิชิคุมแข่งที่ผ่านมาเนี่ย เราแข่งระดับอาเซียนมาระดับเอเชียมาทั้งสิ้น แต่เกมนี้เป็นเกมในอาเซียน นะครับใครยืนอยู่เฉยๆนี่แพ้ครับ เดี๋ยวเรารอดูครับบ่ายสามว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือไม่ครับ